สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ ชั่วโมงแรกนะคะเราจะเรียนวิชาภาษาไทยนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเรียนเราจะ มาเรียก สติ ที่ครูเคยมอบคาถาอะไรคะ อ่าคาถาเรียนเก่งนะคะอ่าพร้อมยัง อ่าคาถาเรียนเก่งพร้อมกัน มีสติ โอ้เก่งมากเลยวันนี้ทุกคนได้คาถาเรียนเก่งไปแล้วทุกคนจะต้อง ทำได้อ่านได้ทุกคนเขียนได้ทุกคนนะคะอ่ะก่อนที่จะ ไปฝึกอ่านเรามาทบทวน สระและพยัญชนะ กันก่อนนะคะอ่ะมา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ
ฝึกอ่านพยัญชนะในภาษาไทย เด็กเด็กฝึกอ่านตามผมด้วยนะครับ
อ่ะ
กอไก่ อ่านว่ากอ
ไปพร้อมกัน
ขอไข่ อ่านว่าขอ
ไปพร้อมกันกับเขาลูก
ขอขวด อ่านว่าขอ
พุทธมองจอหน่อยลูก
คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ ฆอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ
อ่านพร้อมกับเขาเลยค่ะ
จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ลอลิง อ่านว่างอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ สอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่ารอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ
ดีค่ะ อ่าเมื่อกี้เราทบทวนพยัญชนะไปแล้วเราฝึกอ่านพยัญชนะไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทบทวนสระใช่ค่ะสระมีกี่สระสามสิบสองนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนสระภาษาไทยว่ามีสระอะไรกันบ้างและเป็นหน้าตายังไงนะคะพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมแล้วมาสระและวรรณยุกต์ไทยค่ะดูแล้วก็ออกเสียงตามนะคะดูในจอแล้วออกเสียงตาม
สระภาษาไทย ฝึกออกเสียงตามนะคะ
มันเห็นในห้องอ่ะไปนั่งดี
สระอะ
ให้ให้เขาอ่านก่อนลูกแล้วหนูค่อยออก
สระอา สระอิ สระอี
เอออย่าพูดก่อนนะพูดตามเขาพูดตามเขา
สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระ เอ
อ่ะ
วรรณยุกต์สี่รูป
ต่อไปวรรณยุกต์สี่รูปนะคะ
ไม้เอก
ไม้เอก
ไม้โท
ไม้โท
ไม้ตรี
ไม้ตรี
ไม้จัตวา
ให้ลูกมาก่อนนะคะค่อยพูด ต่อไปเราทบทวนพยัญชนะและสระแล้วนะคะ
ให้อ่านครับ
อ่าทีนี้หยิบหนังสือ เล่ม แม่กอกาขึ้นมา อ่าเปิดหน้าแรกเลยแม่กอกา อ้าวหนูไม่มีเหรอคะเอาเล่มนี้เลย อ่าแม่กอเอาเล่มแม่กอกาขึ้นมา อ่าคุณครูให้ไปเป็นอ่านการบ้านมาแล้วในออนแอน อ่าสระอาแม่กอกา แล้วนิ้วนิ้ววิเศษเรา อ่า ชี้แล้วอ่าน อ่า พยัญชนะตัวสีดำสระตัวสีขาวอ่าบทที่หนึ่งสระอะไรคะ สระอาเอาอ่านแล้วก็ผสมคำ สะสะกดคำกอากา ดูในหนังสือ เก่งมากอ่ะเปิดหน้าถัดไป บทที่สามสระอะไร สระอะไร ผสมกับสระอูอ่ะสะกดพร้อมกัน ให้คัดลง สมุดนะคะจะให้คัดลงสมุดตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยงาม อ่ะ อ่ะเมื่อนักเรียนคัดลงสมุดเสร็จแล้วนะคะการบ้านวันนี้ก็คือให้เราไปฝึกอ่าน นะคะให้เอากลับไปทบทวนไปฝึกอ่านที่บ้านเข้าใจไหมคะ อ่าไปฝึกอ่านทบทวนนะคะที่บ้านแล้วเจอกันใหม่ เอ่อพรุ่งนี้เราจะมาหัด
อ่านถึงบทนะครับ
อ่าน นะคะบทวันนี้เราเรียนถึงบทอะไรคะบทที่สามให้เราไปทบทวนถ้าใครจะอ่าน บทที่สี่บทที่ห้าอ่านได้นะคะแต่การบ้านของเราวันนี้ก็คือบทที่หนึ่งถึงบทที่สามรับทราบ โอเคเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู